ค่ะวันนี้ป้าทุนดีนะมาทานติ่มซำอ่ะซึ่งเป็นอาหารที่ชอบมากเลยอ่ะ ริมแม่น้ำแม่กลองราชบุรีค่ะตรงนี้ เอาเป็นว่าป้าพูดราชบุรีแล้วกันนะน้องก็เป็นคนราชบุรีเหมือนกันค่ะ ร้านนี้เปิดมากี่
ก็เดือนนี้เดือนที่8 แล้ว
ยาวนานเท่าไหร่เดือนที่8แล้วนะ
ใช่ค่ะ
อะไรที่เป็นอาหารแนะนำอ่ะป้าเห็นติ่มซำสดใหม่ทุกอย่างเลย
ค่ะที่นี่ก็ตามชื่อเลยค่ะร้านติ่มซำราชบุรีนะคะคอนเซ็ปต์ของเราก็คือจากสุราษฎร์สู่ราชบุรี
อะไร ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นติ่มซำก็จะเป็นอาหารที่เป็น signature ของเรานะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอาหารที่ยอดขายดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ต้องเป็นบักกุเต
อ่าค่ะ
ถ้าเราไปทางภาคใต้เนี่ยมื้อเช้าเนี่ยเขาจะไม่ทานเป็นอาหารข้าวเลย
อ่าเข้าใจ
ค่ะเขาก็จะทานเป็นติ่มซำบักกุเตซึ่งก็ได้รับวัฒนธรรมของ
ค่ะ
ทางใต้นะคะนั้นบักกุเตที่นี่เนี่ยที่สำคัญเป็นบักกุเตหม้อไฟเจ้าแรกในราชบุรีด้วย
จ้ะ จ้ะ
อยากให้ลองได้ทานดูนะคะที่นี่ก็น้ำซุปของเราจะกลมกล่อมปรับสูตรนิดหน่อยให้ทานง่ายกับคนราชบุรี
อ่า โอเค ค่ะ
นะคะแล้วก็กระดูกซี่โครงหมูเนี่ยเราตุ๋นกันข้ามคืนอย่างที่คุณอาจจะตุ๋นแบบ3-4 ชั่วโมงของเราเนี่ยตุ๋นกันข้ามวัน
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวกระดูกหมูก็จะมีความนุ่มแล้วก็ทานง่ายนะคะทุกวัยเรียกว่าเคี้ยวได้สบายๆ
ค่ะ
ค่ะอยากให้ลองมาทานดูนะคะแล้ว
จ้ะป้าทุนดีเนี่ยว่าพูดเร็วพูดเก่งแล้วนะมาเจอน้องอ่ะต้องยอมยกให้เขาเลยอ่ะต้องหยุดสักระยะหนึ่งให้น้องเขาพูดก่อน
ค่ะ ค่ะ
น้องคะเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะ
กี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เปิด 7 โมงเช้านะคะถึง4โมงเย็นค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงเวลาไหนที่ busy สุดๆอ่ะ
ก็จะเป็นช่วงมื้ออาหารที่เป็นมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยง
อืม จ้ะ
ค่ะก็ถ้าชนมื้อเนี่ยก็จะคิวค่อนข้างที่จะแน่นหน่อยแต่ถ้าวันธรรมดาก็ยังพอมีโต๊ะได้เพราะว่าโต๊ะเราเนี่ยมีรองรับถึง17โต๊ะนะคะแล้วก็อาคารของเราค่อนข้างสูงนั้นต่อให้แน่นนั่งเต็มเลยเนี่ยเราก็ยังดูโล่งแล้วก็โปร่งสบาย
จ้ะ จ้ะ ลืมประชาสัมพันธ์ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ป้าเห็นปลาท่องโก
ค่ะ ใช่ค่ะก็ใช่ค่ะ
โจ๊ก ข้าวต้ม
ใช่ค่ะจริงๆนอกจากอาหารที่เป็นบักกุเตติ่มซำตามชื่อแล้วเนี่ยเรายังมีลูกเล่นนะคะให้กับชาวราชบุรีก็คือเรามาจากสุราษฎร์ตามคอนเซ็ปต์เลยจากสุราษฎร์สู่ราชบุรีเราจะมีอาหารใต้ด้วยค่ะจะมีใบเหลียงผัดไข่หมูฮ้องแกงเหลืองปลากระพงมีตลอด
อ่า จ้ะ จ้ะ อ่า มีตอนไหนอ่ะ อ๋อเหรอ
ทุกวันเดี๋ยววันหลังได้ลองมาทานดูนะคะได้ค่ะแล้วก็มีโจ๊กข้าวต้มด้วยอย่างที่เห็น
ค่ะ ได้ขอบคุณมาก ทีนี้ สำหรับคนวัยอย่างป้าเนี่ยบางทีปักหมุดไม่เป็นอ่ะขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมที่จะถามทางบอกเลยค่ะ
ค่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ081ค่ะ9696597ค่ะ
ขอบคุณน้องนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
จ้ะ จ้ะ FC ป้าทุนดีมานะคะถ้าร้านไหนป้าทุนดีไปเนี่ยเราบอกว่าอร่อยอ่ะมันต้องอร่อยจริงๆไม่งั้นเสียชื่อ ขอบคุณนะคะมาค่ะมาค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ธรรมดาค่ะร้านนี้
welcome เลย
ขอบคุณค่ะ โอเคหนู